ทางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กรองกรอมวันที่12กันยายน2597ทีมดูแลเยียวยาจิตใจเอ็มแคทกรมสุขภาพจิตลงพื้นที่จากเหตุการณ์ดินโคลนถล่มอำเภอแม่อายจังหวัด เชียงใหม่และอุทกภัยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายส่งทีมปฏิบัติการเอ็มแครโรงพยาบาลสวนปรุงสถาบันพัฒนาการเด็กราชนคิรินและศูนย์สุขภาพจิตที่1บูรณาการร่วมกับเขตส,สุขภาพที่1ดูแลช่วยเหลือเยียวยาจิตใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้สูญหายผู้บาดเจ็บและกลุ่มเปราะบาง นายแพทย์ศิริศักดิ์ทิติดินกรดรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวว่าจากนโยบายรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขให้บุคลากรทางการแพทย์พร้อมช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนกรมสุขภาพจิตจึงได้ส่งทีมเอ็แคทลงพื้นที่ปฏิบัติการรวมกับทีมแคทจังหวัดและอำเภอบูรณาการกับทีมสาธารณสุขทุกฝ่ายเพื่อประเมินสถานการณ์ประเมินสภาวะสุขภาพจิตสุขภาพจิต ประชาชนซึ่งถือว่ายังอยู่ในระยะวิกฤตและฉุกเฉินด้านสุขภาพจิตโดยเฉพาะผู้ได้รับผลกระทบจากการสูญเสียได้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวผู้สูญหายผู้บาดเจ็บและกลุ่มปรอบางให้ได้รับการดูแลด้านจิตใจทันที นายแพทย์สิริศักดิ์ทิตดินกราดกล่าวต่อว่าทั้งนี้ได้มีการจัดทีมเอ็มแคทจำนวน2ทีมโดยทีมแรกลงเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุดินโคลนถล่มซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการดูแลจิตใจผู้ประสบภัยในระยะแรกเนื่องจากการที่อยู่ในสถานการณ์กับขันกดดนันตระหนกตกใจการหนีเอาชีวิตตรอดการเห็นผู้เสียชีวิตที่ยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อาจมีอาการช็อกมึนงงหวัดผวาจนเกิดความเศร้าความรู้สึกผิดความรู้สึกหวาดกลัวจนนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตในระยะยาวตามมาทม ประเมินสภาพจิตใจของผู้ได้รับบาดเจ็บครอบครัวผู้เสียชีวิตและเตรียมวางแผนการดูแลจิตใจต่อไปในส่วนของทีม2องลงเยี่ยมผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์อุทกภัยโดยลงติดตามเยี่ยมในศูนย์พักพิงเทศบาลตำบลแม่สายศูนย์พักพิงสาลาผู้สูงอายุและศูนย์พักพิงวัดพรหมวิหารซึ่งมีผู้ได้รับผลกระทบที่เป็นกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กและผู้สูงอายุเน้นย้ำให้มีการประเมินสุขภาพใจและใช้หลักการปฐมพยาบาลด้านจิตใจ psychological first aid ลดความเสี่ยงต่อการมีปัญหาสุขภาพจิตระยะยาวนายแพทย์กิตกวีโพโนผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิตและผู้อํานวยการโรงพยาบาลสวนปูมกล่าวว่าสถานการณ์ภาพรวมจากผลปฏิบัติงานดูแลจิตใจผู้ได้รับผลกระทบทั้งสองพื้นที่ในวันนี้12กันยายน2567พบมีประชาชนผู้ได้รับผลกระทบในศูนย์พักพิงจำนวน270คนโดยทีมได้มีการวางแนวทางการแบ่งกลุ่มผู้ประสบภาวะวิกฤตที่มีความเสี่ยงต้องเฝ้าระวงัง Psychological Triage เพื่อการติดตามเป็น3ามกลุ่มดังนี้กลุ่มเสียงสูงแดงได้แก่ผู้บา,าดเจ็บญาติผู้เสียชีวิตผู้ที่มีความคิดฆ่าตัวตายกลุ่มเสียงปานกลางเหลืองได้แก่ผู้พิการผู้สูงอายุติดบ้านหรือติดเตียงผู้มีประวัติใช้สารเสพติดผู้มีประวัติการรักษาทางจิตเวชหรือผู้มีความเครียดยศกังวลท้อแท้สิ้นหวังจนรบกวนการดำเนินชีวิตในส่วนกลุ่มเสี่ยงต่ำหรือไม่เสี่ยงเขียวได้แก่กลุ่มที่นอกเหนือจากที่กลห้าวมาข้างตน้น ทั้งนี้ทีมได้เตรียมวางแผนประเมินความเสี่ยงและแผนการเยียวยาจิตใจต่อไปอย่างไรก็ตามเน้นย้ำให้ทุกกลุ่มได้รับการดูแลปัจจัย4และการช่วยยอเหลือสนับสนุนด้านความมอเป็นอยู่ทั้งสุขภาพกายยอและใจเบื้องต้นได้แก่อาหารเครื่องนุ่งหา่ามอที่อยู่อาศัยยารักษาโรคที่จําเป็นผู้ป่วยเดิมต้องได้รับยายอย่างต่อเนื่องจัดให้อยู่ในสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดีปลอดภยัยมีความเสี่ยงน้อยหากพบความผิดปกติประสานหน่วยบรรเทาสาธารณภยัยหรือกู้ ชีพกู้ภัยโทร1784หรือ1669ตลอด24ชั่วโมงสิงชัยพรชรัตนพรเรียบเรียงวริศราทินนารายงาน